ผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์ที่แบบมีรู้สึกเจ็บรู้สึกปวด รู้สึกท้อ มันเหมือนถูกแกล้งตลอดนะ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมตั้งกล้องไลฟ์เลยแล้วกัน เพราะว่ามันดึกมากแล้วผมก็เครียดมากคือทุกคนก็บีบคั้นผมตลอดเวลา ผมก็เปิดกล้องคนก็ดูเยอะนะครับประมาณ 15,000 16,000 ผมก็พูดภาษาไทยรอบนึงแล้วก็พูดภาษาอังกฤษรอบนึงถ้าผมจำไม่ผิดผมพูดคำว่า apologize อยู่3ครั้ง นะฮะแล้วก็ apologize ประเทศด้วย คือเรื่องมันลากผมมาจนถึงจุดนี้ ผมก็คิดว่าผมเข้าใจแล้วผมก็ขอโทษ แล้วผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์ที่แบบมีรู้สึกเจ็บรู้สึกปวด รู้สึกท้อ มันเหมือนถูกแกล้งตลอดนะ โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่า จำเป็นต้องเขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้ น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา
หมายถึง missuniverse เหรอคะ
นางงามใช่ไหมครับที่จะต้อง
มันเหตุผลมันมีหมดแล้วครับ สัมภาษณ์คนอื่นมั่งก็ได้นะ สัมภาษณ์คุณเทเรซ่ามั่งก็ได้เมื่อคืนเขาไปเรือด้วยกัน ดูสิว่า มันทำงานกันยังไง ยอมถ่ายรูปไหม เราไปกินอาหารเขาฟรี ก็ลำบากใจอะไรก็ไม่ยอมกิน ให้ถ่ายรูปกับเจ้าของเรือก็ไม่ถ่าย มันเหนื่อยมาก นี่มีปัญหาที่ภูเก็ตสปอนเซอร์ไม่อยากให้ไป เพราะเขาก็ไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับเราเหมือนกัน ผมก็ต้องลงไปเคลียร์ ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยนะครับ ผมจ่ายเงิน เป็นเงินสดๆ2 ล้านเหรียญผมมีเอกสาร ผมลงทุนอีก100 กว่าล้าน ทรมานผมเหลือเกิน ตั้งแต่ประกาศโปรโตริโกครั้งแรก มันรู้สึกเจ็บปวดมากผมก็โทรไปขอว่า อย่าทำอย่างนี้อีกได้ไหม สงสารคนไทยเถอะ สงสารประเทศไทย สงสารสปอนเซอร์เราบ้าง คุณไม่เคย ให้อะไรกับความรู้สึกของความเป็นคนไทยเลย เขาก็รับปากว่าเขาขอโทษเขาทำครั้งเดียว เขาจะทำแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามีเหตุผลจำเป็น แล้วจะไม่มีอีกแล้ว แต่รู้ไหมว่าคืนวันที่1ก่อนเข้ากองวันที่2มีคลิปโปรโตริโกอันใหม่แล้วก็โพสต์ ทันที เหมือนผมอยู่บนความขัดแย้งชาวบ้าน สุดท้าย ผมก็ทำงานวันแรกผมมีความสุขมาก กับการที่ได้ทำงาน ก็บอกกับทีมงานทุกคนเรามีไลน์กรุ๊ปว่าวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณทุกคน ใครจะคิดว่ารุ่งขึ้น มาโพสต์ ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมโหวต เพื่อ ไปทานข้าวกับวิกตอเรียและผม คือถ้าไม่พอใจผม พูดเลย โทรมาก็ได้เบอร์ก็มีทุกคนมีเบอร์ผมหมดที่เม็กซิโกทุกคน คุณราอูมีคุณมาริโอมี ทุกคนมีหมด ฝ่ายไหนก็มี แล้วเราก็สื่อสารผ่านอีเมลกัน ตามลักษณะบริษัทอะ การทำงานมันต้องเป็น paper ถ้ามีความสงสัยประการใด หรือมีการ mention ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้